สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีกลำพูนวอริเออร์ชนะระยอง เอฟ ซี สี่ประตูต่อหนึ่งและอุทัยธานี เอฟ ซี ชนะเชียงรายยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกอันดับหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ็ดนัดสิบเก้าแต้มสองการท่าเรือแปดนัดสิบห้าแต้มสามแบงคอกแปดนัดสิบห้าแต้มสี่ บี จี ปทุมเจ็ดนัดสิบสามแต้มห้านครราชสีมาแปดนัดสิบสามแต้มหกอุทัยธานีแปดนัดสิบสองแต้มเจ็ดเมืองทองเจ็ดนัดสิบสองแต้มแปดลำพูนวอริเออร์แปดนัดสิบเอ็ดแต้ม เก้าประจวบแปดนัดสิบเอ็ดแต้มสิบสุโขทัยแปดนัดสิบแต้มสิบเอ็ดราชบุรีแปดนัดเก้าแต้มสิบสองหนองบัวพิชยะแปดนัดเก้าแต้มสิบสามระยองแปดนัดห้าแต้มสิบสี่นครปฐมเจ็ดนัดสี่แต้มสิบห้าเชียงรายยูไนเต็ดแปดขอประทานไหมครับหกนัดสี่แต้มและอันดับที่สิบหกขอนแก่นแปดนัดสามแต้ม ผลฟุตบอลไทยลีกสองตราด เอฟ ซี พ่ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองโปลิศเทโร เอฟ ซี ชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ชัยนาทฮอร์นบิลเสมอบางกอก เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งและจันทบุรี เอฟ ซี พ่ายอยุธยายูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกลาสโกเรนเจอร์ชนะฮิบาเนียนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยทางด้านกลาสโกเรนเจอร์นั้นได้หนึ่งประตูจากการทำประตูของทอมลอเรนซ์นาทีที่สามสิบสี่จบเกมคู่นี้นะครับกลาสโกเรนเจอร์ชนะฮิบาเนียนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันแฮร์ธ่าเบอร์ลินพ่ายเอเวอร์แบกหนึ่งประตูต่อสี่ฮันโนเวอร์ชนะเนิร์นแบกสองประตูต่อศูนย์และโคโลนเสมอคาสครูสี่ประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีซาแลนิตาน่าเสมอคาตาซาโลศูนย์ประตูต่อศูนย์โมเดนาพ่ายซามโดเรียหนึ่งประตูต่อสาม ยูเวนสตาเบียชนะปีซ่าสองประตูต่อศูนย์และเซียนาชนะทางด้านของมอนโตวาไปสี่ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอิปสวิชทาวน์เสมอแอสตันวิลล่าสองประตูต่อสองและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายกับด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเซลตาบีโก้เสมอคิโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแอตเลติกบิลเบาเสมอเซบีย่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรอัลเบติสชนะเอสปันยอนหนึ่งประตูต่อศูนย์และเอสเลติโกมาดริดเสมอกันทางด้านเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันโฮเทนคิวพ่ายไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อสี่และฮอฟเฟนไฮม์พ่ายกับทางด้านแวเดอร์เบเมนสามประตูต่อสี่ สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันอันดับหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกห้านัดสิบสามแต้มสองไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตห้านัดสิบสองแต้ม สามไลซิกห้านัดสิบเอ็ดแต้ม สี่ เลเวอร์คูเซ่น ห้า นัด สิบ แต้ม ห้า ดอร์ทมุนด์ ห้า นัด สิบ แต้ม หก ไฮเดนไฮม์ ห้า นัด เก้า แต้ม เจ็ด ไฟบวก ห้า นัด เก้า แต้ม แปด สตุตการ์ด ห้า นัด แปด แต้ม เก้า ยูเนียนเบอร์ลิน ห้า นัด แปด แต้ม สิบ แวร์เดอร์เบรเมน ห้า นัด แปด แต้ม หก สิบเอ็ด กัตบัก ห้า นัด หก แต้ม สิบสอง ไมล์ ห้า นัด ห้า แต้ม สิบสาม เวิร์บวก ห้า นัด สี่ แต้ม สิบสี่ ซังเปาลี ห้า นัด สี่ แต้ม สิบห้า เอาบวก ห้า นัด สี่ แต้ม สิบหก ฮอฟเฟนไฮม์ ห้า นัด สาม แต้ม สิบเจ็ด โบคุม ห้า นัด หนึ่ง แต้ม และอันดับที่ สิบแปด โฮเดนคิว ห้า นัด หนึ่ง แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โตริโน่พ่ายลาซิโอ สอง ประตูต่อ สาม โรม่าชนะเวเนเซีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง โคโมชนะเวโรนา สาม ประตูต่อ สอง เอมโปลีเสมอฟิออเรนติน่า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และนาโปลีชนะมอนซา สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ตูลูสพ่ายโอลิมปิกลียง หนึ่ง ประตูต่อ สอง น้องเสมอแซงเอเตียน สอง ประตูต่อ สอง อองเช่พ่ายแรง หนึ่ง ประตูต่อ สาม และสตาร์บุกพลิกล็อกชนะโอลิมปิกมักเซ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมง หก นัด สิบหก แต้ม สอง โมนาโก หก นัด สิบหก แต้ม สาม มักเซ หก นัด สิบสาม แต้ม สี่ แรง หก นัด สิบเอ็ด แต้ม ห้า ลิว หก นัด สิบ แต้ม หก ลอง หก นัด สิบ แต้ม เจ็ด น้อง หก นัด เก้า แต้ม แปด สตาร์บุก หก นัด เก้า แต้ม เก้า นีส หก นัด แปด แต้ม สิบ แลน หก นัด เจ็ด แต้ม สิบเอ็ด ลียง หก นัด เจ็ด แต้ม สิบสอง โอแซ หก นัด หก แต้ม สิบสาม แบด หก นัด หก แต้ม สิบสี่ เลออาฟ หก นัด หก แต้ม สิบห้า ตูลูส หก นัด ห้า แต้ม สิบหก มงปริเย่ หก นัด สี่ แต้ม สิบเจ็ด แซงเอเตียน หก นัด สี่ แต้ม และอันดับที่ สิบแปด อองเช่ หก นัด สอง แต้ม ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ พี อี ซี สโวชนะอามาเล่ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ทเวนเต้ชนะ เอ็น เอ ซี เบด้า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โคนิงเก้นพ่ายโกเฮดอีเกิล ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อาร์ เค ซี วักไว้พ่ายกับด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัม ศูนย์ ประตูต่อ สอง และ เอ แซด อักมาพลิกล็อกพ่ายอูทัก หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ สวอนซีเสมอทางด้านบริสตอลซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านสวอนซีนั้นได้ หนึ่ง ประตูจากเบนจามิน คาบังโกนาทีที่ สิบห้า ส่วนทางด้านบริสตอลซิตี้ได้ หนึ่ง ประตูจากเจสันไนท์นาทีที่ เจ็ดสิบหก จบเกมคู่นี้นะครับ สวอนซีเสมอบริสตอลซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เลบันเต้ชนะอามาเรีย สี่ ประตูต่อ สอง ปูกอสเสมอกานาดา สอง ประตูต่อ สอง คาสเตลอนชนะเตเนริเฟ่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง กอร์โดบาชนะลาซิ่งฟอร์โรส สาม ประตูต่อ หนึ่ง และเรอัลโอเบโดชนะเออีบา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันไฟฮาชนะอัลลียาดสองประตูต่อศูนย์ อันตาวอนเสมออันอิติฟาดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และทางด้านอันซาบาบชนะอันลาเฮดสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส ฟามาริกัวเสมอนาซิอองนาวศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ปอร์โตชนะอารากัว ไปสี่ประตูต่อศูนย์ ซาตาคาร่าชนะบาวิสต้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ และสปอร์ติ้งบาก้าชนะลิโออาฟสี่ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน ฮัมสตัดเสมอนอตโคปิงศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอ ไอ เค โซนาชนะฮัมมาบี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ วานาโมเสมอยอการ์เด้นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มันโมชนะมอนบี้สองประตูต่อศูนย์ อังเคนชนะซีอูดสองประตูต่อศูนย์ และคักมาพ่ายเอสบอกหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี อียุปสเปอร์ชนะกาเซนแตบสามประตูต่อสอง แทบซอนสเปอร์ชนะคอนยาสเปอร์สามประตูต่อสอง บอสลุม เอฟ เค ชนะอานาดาเนมิสเปอร์สามประตูต่อหนึ่ง และอัตตัญญาสเปอร์พ่ายเฟเนบาเช่ศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเอลิเทเลียนของนอร์เวย์ สตอมกอตเซเสมอฮาคามหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โบโดกิมชนะคริสเตนซุนสี่ประตูต่อศูนย์ ลิสตอมพ่ายไวกิ้งหนึ่งประตูต่อสี่ ออสพ่าย ให้กับทางด้าน เค เอฟ ยู เอ็ม หนึ่งประตูต่อสาม และซานเดยอสพ่ายโรเซนบอกศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกเดนมาร์ก มิเทแลนด์ชนะวีบอกสามประตูต่อหนึ่ง เอ บี อันบอกชนะซอนเดอร์ยีเคสามประตูต่อศูนย์ ลิงบี้เสมอซิงเคบอกสองประตูต่อสอง และเวลเล่พ่ายกับน่าน เอฟ ซี โคบาเอนเกนหนึ่งประตูต่อสอง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลไวท์เคาลีกาของฟินแลนด์ คูพีเอสชนะฮาก้าสองประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่อง modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ